เงความเจ้าอีกตานีอัดอืมอืมไิ่บอกไปมบอกไปเออมันเป็นคว่มเจ้านั่นล่ะอันบอกไปบอไม่ีเงินขอกรมารับจ้างเพื่อนเนาะอจสิน้ยมขอถออเอเพื่อนหายถอยขอกระเอาแม่ก็ใหตามบานตามเมืองเพื่อนเนี่ยนะอ้ออสิเมากระเนี้ยกระเนี้ยใช้ได้ทอ เขาบอก่เลยไปพิดผู้ไรแม่เออไปพิดผู้ไรยังมาเบาใส่ข่อยข่อยอันนี้พอของจาคือกันกับเจ้าน่ะขย้อนปิดไม่ขาอกไมเลยไปออกหัวคนฟังนูเอดไม่ตายเองเพราะอย่างนไม่ไ้เลยให้ัวคนฟัง ไปอยู่ไกลเออั่นแะไปไปไปซัดหวยอยู่คนเบาหัวเป็นฟังโออเขาจะเป็นคนคอยดูไปเออ ก็นาเขาเพิ่งได้ใจขาเองนะข้าใหญั้งน้ำร้อนมาทีนุกสะบังดูแายไข่ไข่ไหมนกไก่มานีบลูกจอเบิ้งบุกมาหาแม่มาอยู่บนหาบ้านมาวันนกไก่มาฝันนังคุยกันผมลวกตาอย่างเย่นแม่เอาเบาๆคอโกเมเบาๆองเน้ย Mắt hơn mái trăm linh giáp chết, ông đã tiêm mời bà. Niêm ngày, chấm chiao chân tiêm mặt với nhau. Niêm phần mặt, bây giờ phụ sau bàn thắng thôi nèo. Bây giờ không có tiền nèo. Bà làm hai đầm nát, vài con quá sợ ở tiết mười. Bà trực thơm bóng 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 จางกบมานีจ supplies, จ amine, 是是 find, si ่เลี้ยงทกจางสก็ทอยู่ด้วว่าเลี้ยงกหนอนตโอมีไปทางนี้เท่านั้นลบ่มันได้แต่ปากมันคืออยืมอย่มาทหรนของธนครโบานลี่รถนางครับรถไฟเรอผมอันเจ้าบุญผิดหรือไม่จุไม่า nãy là không có vinh đây con rau giống sai rồi à, con này con này nhọ thích cả nữa này, tháo con cho ban tháo chân hú chập mất rồi, con này nhọ anh muốn chồng thích cả, con này như con như anh nè, con tám khởi bưng đấy nè, mà anh, anh qua thì anh hết đấy, Bồ, thương, anh bảo kho mẹ anh, anh cắt cắt húa coi dù cả hệ đồ như nhau, bò, đi lót họ, em cho lúc quay lúc มึงนี่ต้องหยาดไง